รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันอังคาร 18 พฤษภาคม 2564 ปุ๊กกับมวยมาแล้ว รายงานตัวนะคะ เช้าตรู่แบบนี้เจอหน้าเราสองคนเวลาดี 6 โมงเช้า
อืม
แน่นอนข่าวสารด้านการเกษตรเราสองคนมีมาฝากค่ะ ในช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ เกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
อดีตพยาบาลสาวลาออกจากงานกลับมาบ้าน เพื่อมาทำเกษตรผสมผสาน สามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เป็นอย่างดี และเปิดเป็นฟาร์มการเกษตร ชื่อพรเจริญฟาร์ม นางสาวธัญลักษณ์ มหัทธนยศนันท์บ้านโนนสำราญหมู่ 5 ตำบลกุดสิมคุ้มใหม่ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์เปิดเผยว่า ก่อนหน้านี้ตนทำงานเป็นพยาบาลโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี ซึ่งในระหว่างที่ยังทำงานประจำอยู่ได้ลองลงมือทำการเกษตร โดยการปลูกพืชก่อนเป็นอันดับแรก เช่น กล้วย ผักหวาน ปลูกไผ่สายพันธุ์ต่างๆ ไว้ที่สวนของตนเอง ทำลักษณะนี้อยู่ประมาณ 2 ปีพบว่าการปลูกพืชอย่างเดียวยังไม่ตอบโจทย์ และรายได้ที่เข้ามายังน้อยมาก อีกทั้งหลังจากที่ทำงานประจำมาหลายปี ตนเองรู้สึกว่าเหนื่อยกับการทำงานที่ทำอยู่ ประกอบกับเป็นคนที่ชอบเรื่องการเกษตรอยู่แล้ว จึงตัดสินใจลาออกจากงาน กลับมาทำเกษตรแบบผสมผสานอย่างจริงจังที่บ้าน โดยมีพื้นที่ 6 ไร่ แบ่งทำนา 2 ไร่ สระน้ำเลี้ยงปลา 1 ไร่ ปลูกไผ่ 1 ไร่ ส่วนที่เหลือทำการเกษตรและเลี้ยงสัตว์หลายอย่าง ทั้งเลี้ยงไก่ดำ KU ภูพาน ขายลูกอายุ 21 วัน ตัวละ 50 บาท อายุ 1 เดือนขายตัวละ 70 บาท อายุ 2 เดือนขายตัวละ 150 บาท ไก่ดำชำแหละขายกิโลกรัมละ 180 บาท ปลูกผักหวาน เก็บยอดขายกิโลกรัมละ 300 บาท ปลูกไผ่กิมซุง ตัดหน่อขายกิโลกรัมละ 50 บาท เลี้ยงด้วงสาคูขายปลีกกิโลกรัมละ 250 บาท ราคาส่งกิโลกรัมละ 200 บาท นอกจากนี้ยังเลี้ยงหนูนาหรือหนูพุกขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ซึ่งจะขายเป็นชุด โดยหนูอายุ 3-4 เดือนตัวผู้ 1 ตัว และตัวเมีย 2 ตัว จะขายอยู่ที่ราคา 1,000 บาท และขายเป็นหนูเนื้อกิโลกรัมละ 200-250 บาท และตอนนี้กำลังวางแผนที่จะเลี้ยงหอยเชอรี่กับปลาไหลเพิ่มเติม เพื่อที่จะได้มีรายได้ให้เข้ามาตลอดทั้งปี ซึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วจะเหลือเก็บเดือนละประมาณ 70,000 ถึง 80,000 บาท ถือว่าเป็นรายได้ที่มากพอสมควรในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ ซึ่งจะเห็นว่าอาชีพการเกษตรนั้นยังมีอนาคต และสามารถสร้างรายได้แบบยั่งยืน
อัปเดตข่าวสารด้านการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงหน้าค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามนะ ไปเกาะติดเบื้องลึกเบื้องหลังการปฏิบัติภารกิจของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะคะ ช่วงหน้าห้ามพลาดพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ